เนี่ยงัดนั่นเลย
งัดตรงไหน
งัดหน้า
ถามจริง
จริงดิทำไมอะ
แล้วเพิ่งทำฟันมาใช่ไหม
ได้งัดหน้านี่ได้อยู่
แล้วถ้าไม่เหลือเลยนั้นอ่ะ
ยังไงเหลือดินี่งัดหน้า
จมูกก็หักอะไรก็หัก
มันจะไปหักอะไรแค่นี้บ้า
โป้งเดียวอ่ะโป้งเดียวอ่ะ
ไม่หัก
ไม่หักที่อะไร
มันได้อยู่งัดหน้าให้หน่อย
ถ้าเต็มแรงอ่ะไม่เหลือหรอก
นี่ก็งัดให้ผมหน่อยแค่เนี้ยเต็มแรงมันไม่แรงเยอะหรอกมั้ง
แล้วไงกูต้องรับผิดชอบแม่มึงน้องมึงอะไรอีก
มึงโตมายังไง
อะไรอ่ะ
งัดให้หน่อย
กูรู้กูได้แต่มึงจะโกรธกูหรือเปล่าล่ะ
ไม่โกรธเร็วเร็วเสียเวลางัดให้หน่อย
มึงบ่อยเบอร์หนึ่งต้องลางานนะเว้ย
น่าเหี้ยกูแค่นี้
เป็นอาทิตย์อะกูบอกเลยอะ
แค่งัดหน้าแค่นี้กูก็
ก็ใช่สิ
มึงงัดกูก็กระดกแค่นั้นแหละ
เอาได้เหรอไม่ทันดกหรอกไอ้เหี้ยทางงานโป้งมึงหลับแล้ว
เออ เอา งัดกูกระดกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เหี้ย มึงจะแดกหมัดกูเหรอ
ไม่ใช่กูจะแดกนี่กาแฟ
มึงรู้จักบาเกียปุ๊บเข้าอะหน้าบูด
โตมายังไงเนี่ย
อะไรอะ
มึงงัดกูก็กระดกแค่นั้นจบ
หมัดตรงอะปุ๊บแล้วนี่
ไม่กูให้มึงงัดในหมักตรงอะไรงัดแค่งัดหน้าเนี่ย
ตาเตือเสียหมดอะปากเปิงแหกแล้วไอ้เหี้ยจริงอย่าเลยอย่ามีเรื่องนี้เอา
ตาแข็งเลย แค่งัดหน้ากูกระดกก็ตาแข็งเลยทำงานต่อได้เลย
มันไม่ได้หรอกแต่ดั้งมึงอีกอะไรอีกหายใจยังไง
โอ้ย